คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ กราบสวัสดีสวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงดวงทุกท่านทุกคนนะคะ อยู่กับแอดชูก้าคนดีคนเดิมเพิ่มเติมกับช่องทางใหม่ของเรานะคะชูก้าสายปั่นนะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจกันสักนิดนึงนะคะ วันนี้แอดชูก้ามาในเกม Hood vs Wolf นะคะ หรือว่าหนูน้อยหมวกแดงนั่นเอง เกมนี้มาดูตารางการจ่ายคร่าวๆก่อนนะคะสำหรับเกมนี้ค่อนข้างยากอยู่นะ แต่ด้วยความที่ว่ารูปลักษณ์เกมมันน่ารักดีนะทุกคนสำนักวายมีราคาค่ะ ซึ่งราคาสูงสุดด้วยนะ ทุกคนได้ยินเสียงแอดไหม เสียงอาจจะสู้เกมไม่ได้นะคะ ลองลงมาเป็นสาวน้อยผมแดงนะคะ แล้วก็หมาป่าค่ะ มีตะกร้า มีกรงเล็บ มีดอกไม้ มีหางนะคะ เอ เค คิว เจ ค่ะ เกมนี้ง่ายๆเลย มันเหมือนการเป่ายิงฉุบนะทุกคน ค้อนกระดาษกรรไกรตามนี้เลยนะคะ ซึ่งฟีเจอร์ต่อสู้จะมีแถบให้เราดูด้านบนตรงนี้นะ ถ้าเกิดว่า ฝั่งใดฝั่งหนึ่งชนะนะ เราก็จะได้ดูฟีเจอร์น่ารักน่ารักเอานี้ น่ารักหรือเปล่ารอลุ้นดีกว่านะคะ หลายๆคนจะเคยเล่น หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยไม่เคยเล่นนะคะ ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่ ส่วนตัวรู้สึกว่าแตกยากแต่ว่าส่วนตัวชอบมันน่ารัก ลักษณะเป็นลายเดิมพันค่ะ ทุกคนมีกว่า สามสิบ ลายเลยนะ ซึ่งส่วนตัวแอดก็จำไม่ได้แล้วเนาะ ตอนนี้พกมา สี่พัน กว่าๆค่ะ มา เริ่มต้นต่ำเบ็ดต่ำๆกันก่อนแล้วกันนะคะ
力が入らない。
คาดว่าจะได้เห็นฟีเจอร์นะ เอาเบ็ดเก้าแล้วกัน ขอเบ็ดเก้าสักห้าสิบหมุนปะ ขอเทอร์โบหรือยัง ไป ถ้าเกิดฝั่งใดฝั่งหนึ่งชนะนะ ตอนนี้ ตอนนี้หมาป่านำค่ะทุกคน และ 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 แล้วตอนนี้ ไล่มาเรื่อยๆแล้ว คาดหวังนะคะ คาดหวังว่าจะได้ดูฟีเจอร์น่ารักน่ารักนะ จะเป็นฝั่งหนูน้อยหมวกแดงหรือว่าจะเป็นฝั่งหมาป่ามารอลุ้นกัน อันนี้แปลว่าอะไรใครรู้ช่วยบอก เอฟ ที นะ เสียงดังไปไหมคะ คอมเมนต์พูดคุยของเกมมาได้นะคะ คาดหวังนิดนึงนะจ๊ะสวยตอนนี้ หมาป่านำนะจ๊ะ สิบหกต่อสอง เหลืออีกเพียงสองดอกเท่านั้น สองดอก สิบแปดแล้วณจุดนี้หมาป่าชนะทุกคนเบ็ดเก้าของเราโอ้โห เกมโบนัส รอบที่หนึ่ง เป็นการ fighting เราเลือกอะไรดี เอ่อกรรไกรขายผ้าไหมกรรไกรก่อนเลย ปั๊บ โอ้โห เอาเราชนะทุกคน อย่างน้อยตอนนี้หมุนฟรีแล้วรอบสองกรรไกรไขผ้าไหมผ้าไหมแล้วกัน เอาเราแพ้ อีกรอบสุดท้าย กรรไกรอีกที ปั๊บ อ้าว ชนะจ้า สี่หมุนฟรีทุกคน เอาล่ะค่ะ หมาป่ากระร่างพร้อมกับกระทะ เก้าหมุนแล้ว เอายังไงเนี่ย โอ้โห หมาป่า เข้าฟีเจอร์ไม่ได้ใช้นี่ไม่คุ้มนะคะ โอ้โห เพลงร็อกเพลงมันมาก โอ้โห ใจมาสิบแปดเบาจัด โอ้โอ้โห ยังไงเนี่ย ยังไงต่อไป เราคาดหวังว่าจะได้ดูฟีเจอร์นะทุกคน อยากให้ทุกคนได้ดู ทั้งฟีเจอร์หมาป่าและฟีเจอร์ของหนูน้อยหมวกแดงเกมนี้ซื้อไม่ได้นะจ๊ะ ห้าหมุนที่เหลือ โอ้ อย่าบอกนะ เกมนี้ค่อนข้างจ่ายเบานะ คีมินาโตะ อือหือ สามหมุนที่เหลือ โอ้โห จ่ายตามมาก เอาจริง หนึ่งหมุนสุดท้าย โอ้ย ทุบ ทุบ อ่ะ อย่างน้อยมีวายสวยๆ ดอกนี้เท่าไหร่ รางวัลก้อนโต ขออนุญาตไม่กดข้าม ก้อนโตจริงหรือเปล่า เมกาก็มาค่ะนะจุดนี้ ยังคงเหลือสองหมุนนะ โอ้โห ว่าจะไม่กดข้ามแต่มันนานเกินไป หกร้อยเก้าสิบสาม โอเค ถือว่าจ่ายแพงสุดของเกมนี้แล้วหรือเปล่า เท่าที่เล่นมารู้สึกว่าจะเกมครั้งนี้หรือเปล่าจ่ายสูงสุด สวย ต้องให้หมาป่าทุบนะทุกคน น้องวายถึงจะลงมาแบบบึมบัมซัมเบ้โอ้โห ทุบค่า ทุบค่า สวยค่ะ ดอกนี้เท่าไหร่คะ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โอ้ เบาจัดอะ หมุนสุดท้าย ไม้สุดท้ายแล้ว โอ้โห เท่าไหร่ หนึ่งพันห้าสิบห้า โอเค รับรางวัลมาก่อน ไหนๆก็ไหนๆ แล้วปรับเบ็ดขึ้นเลยแล้วกันนะคะ คาดหวังว่าจะได้ดู ฟีเจอร์ของน้อง หนูน้อยหมวกแดงขอ ห้าสิบ หมุนเปิดเทอร์โบไป ตอนนี้หนูน้อยหมวกแดงนำหนูน้อยหมวกแดงนำอยู่ สิบต่อสอง อ้าว สิบเอ็ดต่อเจ็ด เมื่อสักครู่พูดผิดนะ สิบต่อสอง ไม่ใช่นะคะ อ้าว ตอนนี้เหลือ สิบต่อแปด สิบเอ็ดต่อเจ็ด อ้าว เอาละสิ เอาละสิ อย่ายอมนะ อย่าแพ้เขานะ โอ้โห เอายังไงเนี่ย โอ้โห ลงมาเหลือ สิบต่อแปด แล้วทุกคน เอาใจช่วยน้องนะ เปิดเทอร์โบแล้วนะคะ แต่ว่ายัง เอา โอ้มือเอสไปโดนมือเอสไปโดนงั้นขอเปิดเทอร์โบเอาเอาใหม่ โอ้โหสิบเอ็ดต่อเจ็ดกลับมาสิบเอ็ดต่อเจ็ดอ้าวสิบสองต่อหกอ้าว น้องหนูน้อยหมวกแดงต้องชนะแล้วไหม ดอกนี้รางวัลก้อนโตค่ะกับตะกร้านะจะเป็นตะกร้าตะกร้า หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเราจัด อ้าวดอกนี้รางวัลก้อนโตอีกแล้วหนึ่งร้อยสิบสี่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่โอ้ลิ้นรัวปูพัน สิบสองต่อหกค่ะทุกคน โอ้โหหมาป่าโผล่มาทำไม เอาละสิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบสองแล้วเอาขออีกได้ไหมขออีกแค่หกตัวเท่านั้น หนูน้อยหมวกแดง อยากเห็นฟีเจอร์หนูน้อยหมวกแดงนะในเกมนี้นะ เอ้ยยะ โอ้โหลุ้นลุ้นจัดจัดโอ้โหหมาป่าเริ่มมาเอายังไงโอ้โหหนูน้อยหมวกแดงอย่ายอมโอ้โหหนูน้อยหมวกแดงทำงานหน่อยเอาละค่ะตรงนี้สิบสาม อีกห้าตัวเท่านั้นขอห้าตัว โอ้ดันเท่ากันขอห้าตัวห้าตัวเท่านั้นอุ้ยกลับมาสิบสองแล้วโอ้จอร์ดมันยอดแย่ ดอกนี้มีไว้ไม่ได้ใช้เอาหมาป่ากลับมาเฉยโอ้โหหนูน้อยหมวกแดงไม่ได้ใช้งาน สิบเอ็ดต่อเจ็ดเอาละค่ะตอนนี้หมาป่ามาเฉยเก้าต่อเก้าทุกคนโอ้โห ดอกนี้เบกเวน เก้าสิบสามโอ้นี่เหรอบิ๊กวิน ยังไงคะเนี่ยห้าสิบหมุนโอ้โหจะไม่ได้ดูฟีเจอร์ของหนูน้อยหมวกแดงเหรอเนี่ยหมาป่ากลับมาเฉยอ้าวดอกนี้สิบสองต่อหกค่ะ ภาคเป็นมวยเลยนะจุดๆนี้ อ๋อฮะเอาเอาเอายังไงเอาอย่าไปยอมนะหนูน้อยหมวกแดงเราเชียร์เธออยู่นะ โอ้โหหมดหมุนไปแล้วเบ็ดสิบแปดนะเนี่ยทุกคนยี่สิบเจ็ดเลยแล้วกัน อย่าแพ้เขานะ เพราะฉันเชียร์อยู่คาดหวังอีกห้าสิบหมุนแล้วกันอะ จะได้ดูไหมเอาอย่าไปยอมเอานำเฉย เกมนี้มีหน้าที่ลุ้นอย่างเดียวเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นลายเดิมพันเอา ร้อยสามสิบห้าเอาได้อยู่ตรงนี้หนึ่งร้อยสามสิบห้า ไปสิไปสิ โอ้จะได้ดูไหมอ่ะดอกนี้เท่าไหร่อุ้ยเบา หนึ่งร้อยสามสิบห้าเช่นกันถ้าเกิดฝั่งนี้ชนะก็จะได้สองร้อยสิบหกนะ เอาราคาสิบสาม สิบสามอยู่ สิบสามต่อห้า อีกห้าตัวเท่านั้น หนูน้อยหมวกแดงมาหน่อย โอ้โหไม่ได้สิบสามโอ้โหยังกลับมาที่สิบสามอยู่ทุกคน สิบสี่แล้วอ้าวอีกสี่ตัว ขอสี่ตัวขอสี่ตัวขอสี่ตัวได้ไหมโอ้โหมาป่า อย่าทำงานเอาเอาขออีกสามตัวเท่านั้นแค่สามตัวเราจะได้ดูฟีเจอร์น้องหนูน้อยหมวกแดง พร้อมกับ พร้อมกับเอายังไงดอกนี้เท่าไหร่โอ้โหเบาจัดร้อยสามสิบห้าอยู่ อีกสามตัวขอลาหนูน้อยหมวกแดงทำงาน หนูน้อยหมวกแดงนั่นแหละอีกสองตัวทุกคน นั่นแหละอีกหนึ่งตัวเท่านั้น หนึ่งตัวสุดท้ายที่ไอ้รอโอ้โหไม่มาอย่าพึ่งดิ ขอหนูน้อยหมวกแดงก่อน หนูน้อยหมวกแดง ไม่ยอมลงโอ้โหดอกนี้เหลือร้อยสามห้าโอเค โอ้โหทุนเราก็ล่อยหล่อไปเรื่อยแล้วนะนะจุดนี้หนูน้อยหมวกแดงต้องลงแล้วไหม ร้อยสามห้าโอเค big win ร้อยสามห้าทุกครั้งที่การเป่าเป่ายิงชุบชนะเราจะได้มานะฝั่งที่ชนะนะคะ ยังยังอีกหนึ่งดอกสุดท้ายขอลาหนูน้อยหมวกแดงไม่มา ตอนนี้ปั่นมือแล้วกันนะ โอ้โหหนูน้อยหมวกแดงใช่นะจุดนี้หนูน้อยหมวกแดงกายร่างทุกคน
おばあちゃん、喜んでくれるかな。
เอาละจ้ะ กรรไกรก่อนเลยกรรไกรไขผ้าไหม
けんぽん。おお、やったね。
อ้าวห้าหมุนฟรีกรรไกรแล้วกรรไกรกาค้อนก่อนนะ
じゃんけんぽん。おお、
ชนะเฉยสิบหมุนแล้วนะจุดนี้กรรไกรกรรไกรค้อนกระดาษแล้วกันนะ
けんぽん。やった
โอเคโอ้เป็นครั้งแรกที่อาชูก้าชนะสามดอกรวด
デスバリー。
สวยค่ะกายร่างเห็นไหมทุกคนเห็นความแซ่บของน้องหนูน้อยหมวกแดงหรือยังฟันชั่ว วงแล้ววงแล้วยังไงต่อตัวที่วงจะเปลี่ยนเป็นวายใช่หรือไม่ สวย สิบห้าหมุนนะคะสิบห้าหมุนตรงนี้ แต่จะแทงมานิดนึงโอเค ฟันฟับ เกมอ่านไม่ได้อะไรนะจะได้ส่วนตัวตอบสนองความใกล้ส่วนบุคคลร้อยแปดสิบโอเค สิบสามหมุนที่เหลือ ยากมากนะคะสำหรับเกมนี้รู้สึกว่าตั้งแต่เล่นมาค่อนข้างจะเกลือนะคะครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่ได้กำไร ถึงแม้จะเล็กน้อยก็ตาม ไม่แนะนำให้ทำตามนะคะจะทำเพื่อความบันเทิงนะที่รัก เอาละค่ะฟันชาบอืมไม่มาเจอตาแดงเข้าไป ดอกนี้ดอกนี้ดอกนี้โอ้โหวายลงสวยๆบิ๊กเวย สวยค่ะสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดอ้าวยังคงเหลืออีกสิบหมุน มันต้องตรงลายนะคะทุกทุกตัวจะต้องตรงลายด้วยถึงจะจ่ายนะ เบรกเวนทุกดอกแล้วบอกรักกันโอเค เอาละเอาละแปดหมุนที่เหลือ
覚悟なさい。
เท่าไหร่ร้อยสามสิบห้าเบาจัดเลยเธอ มาต้องมาแล้วไหมต้องมาแล้วไหม ฟาบ อีกห้าหมุนเธอฟาบอีกทีแล้วจะดีมาก อือหือเบา เบาไหมเบาไหมดอกนี้เท่าไหร่บึมสี่ร้อยเอามายังคงเหลืออีกห้าหมุนค่ะทุกคน โอ้ ไม่แย่นะไม่แย่สำหรับเกมนี้นะคะ ฟับ ต้องตรงวายเท่าต้องตรงลายเท่านั้นเป็นลายเดิมพันนะ สวยหน่อยได้ไหม โอ้แพงด้วยจะดีมากเด็กเวนห้าร้อยสามสิบห้าโอ้สิบห้าหมุนได้มาสองพันโอเคถือว่าไม่แย่อย่างน้อยไม่ได้ซื้อนะ โอเคค่ะดอกนี้สวย หนึ่งหมุนสุดท้ายที่ไอ้รอ ฟ้าบ
覚悟なさい。
ฟ้าบอีกทีโอ้โหไม่มา เท่าไหร่สองพันสองร้อยสี่สิบแปดโอเคค่ะโอเคเลยสำหรับชูก้านะเพราะพกมา หกพัน นิดๆนะคะได้มา เจ็ดพัน กว่าแล้วนะคะทุกคนถือว่าได้ดูฟีเจอร์แล้วกันนะคะกำไรนิดหน่อยก็กำไรก็คือกำไรนะคะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจคอมเมนต์พูดคุยขอเกมเข้ามาได้นะจ๊ะเดี๋ยวแอดมาจัดตามคำขอนะคะวันนี้ขออนุญาตจากลาไปแล้วกับเกมนี้นะ Hood and Wolf นะคะ Hood versus Wolf โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย